เด้อไลฟ์สดอีกกล้องหนึ่งก่อนอะเบิ่งหมาพร้อมผุนเพิ่นอยากออกกล้องเนาะ
เพิ่นแพงแม่เพิ่น อืม
ให้แม่เพิ่นออกผู้เดียวก็ได้
ไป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 
เอ้ยแน่นอนแท้
สิได้ยืนน่ะมา
ฝันดีอยู่บ่ค่ะ
บ่บ่นั่งรถบ่เป็นหยัง
จ้าฝันดีอยู่ฝันเห็นแตะวัด
เพิ่นอยู่น้ำรถ
สองเทื่อ
จ้ะ
อะ
ฝันไอ้เกี่ยวกับวัดนี่ล่ะคนหลาย
ค่ะ
ก็ได้ได้หวยมา
ค่ะ
อันหาไอ้แปดหาสาม
แปดห้าสาม
แปดห้าสาม
อ่างวดก่อนน่ะเพิ่นให้ห้าแปด
อืม
งวดนี้คือให้แปดหาตัวเก่าแปดหาสาม
อืม ค่ะ แปดห้าสาม
จ้าขอได้วามันสิมาตัวเก่าหวย
ที่ว่าเพิ่นมาบอกงวดที่ผ่านมาแม่นบ่
จ้า
เพิ่นเป็นไผก็ครับ
แปด ห้า
แต่
เจ๊แดง
สาม
ว่างวดนี้มันสิเป็นไอ้แปดหานะ
ค่ะ
แต่ว่าคันบ่มักก็เอา ไอ้โอ้ห้าแปดคันว่ามันออกแล้วก็บ่เอาเอาแต่แปดหาก็ได้
ค่ะ
จ้ะ
อืม
ได้มาจากไสก่อเจ๊แดงงวดที่ผ่านมานั่นแหม
ได้อยู่วัด
อ๋อได้อยู่วัด
ถ้าไปขออยู่วัด
คือว่าสำหรับเอ่องวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องบางคนก็อาจจะบ่เห็นนะคะ FC บางคนก็เห็นนะคะ
อืม เพราะว่าออกคลิปช้าเนาะ
สำหรับ ตัวเลขคือมันเฮาลงไปทางเพจก่อน
ค่ะจ้ะ
ทางเพจนะคะ FC มันก็มีหลายช่องอยู่นะคะ ที่ลงเนาะ
อาๆ ค่ะ
ทีมงานเพิ่นลงอยู่นะคะ เจ๊ตังก็ลงอยู่บางเทื่อก็อาจจะช้าแน่นะคะ แต่ว่าหากถ้าเบิ่งเพจนี่มันจะเห็นไวกว่า YouTube นะคะ
ค่ะ
ทางเพจทางช่องเนาะเจตังคนผู้ไทยเจตังพารวยนะคะ แล้วก็ช่องเอ่อบุญธรรมนำโชค
จ้ะ
บุญธรรมสีแสงแม่นบ่
อืม
นะคะ FC สำหรับตอนนี้เนาะถ้าแม่นว่าไอ้ถ้าผู้ใดเคยติดตามนี่
ครับ
ก็จะรู้ว่าเจแดงนี่ฝันแม่น ไปจากความฝันแม่นบ่คะเจ
จ้ะๆได้จากความฝัน
อืม
งวดที่แล้วนี่ก็ฝันเกี่ยวกับวัดล่ะค่ะ
เกี่ยวกับวัดนี่
แม่น ที่ได้ห้าแปด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นให้853คือให้ตัวเก่าข้อยว่า แต่ว่ามันกลับเนาะ
อันนี้ อันนี้คือเลขหยังเจ
เลขไอ้ขอแหมขอไอ้เพิ่นอยู่วัด ไปจุดธูป
ขออยู่วัด
อืม ขออยู่วัด
อื
ก็ได้มาฝันสองคืนก็ฝันเกี่ยวแต่กับวัด
ม ฝันสอง
ยังฝัน
ว่างวด
คืน
เกี่ยว
ที่แล้วเพิ่นให้58
ค่ะ
งวดนี้ให้853
ค่ะ
สามตัวก็ไปตัด83
อืม
53แล้วก็
อืม
หนักแหน่ก็85
ค่ะ
อืม
เพราะว่าข้อยก็ซื้อ85
เมื่อกี้นี่
เคยซื้อใบเดียวนี่ซื้อสี่ใบมันมา
อืมซื้อลอตเตอรี่
งวดนี้บ่
เนี่ยไปตรงกับพ่อใหญ่
ไว้เนาะค่ะ
อื
ยืนอยู่พอดีเลย
ม
พ่อใหญ่ยืนอยู่นั่นก็ซื้อตัวนี้ล่ะ
ค่ะ บ่
สามใบ
ซื้อตัวเดียวกัน
จ้ะ
ซื้อตัวใดซื้อ
บ่ได้น่าซื้อไปซื้อมานี่ก็ต่างคนต่างฝันผมก็ซื้อ 85
อืม
ต่างฝันมันก็ไปคล้ายๆกัน
เอาเดี๋ยวเอาเจ๊แดงซะก่อนเนาะ
เออว่าบ่เป็นหยังบ่บ่เบิ่งเพิ่นสิบ่เป็นหยังตัวเดียวกันน่ะบ่เป็นหยังเพิ่นตัวเดียวกันก็เลยเบิ่งเพิ่นเบิ่งซื่อ
จังเอาเจ้าเนาะ บ่
จ้ะ
เอา
แล้วก็นั่นเจแดงให้ตัวนี้แม่นบ่ที่มา
เขียนแหม
บ่ค่ะ
ทายถ้ำกันนะ
บ่ค่ะ
บ่ บ่แม่น บ่แม่น อันนี้
เจ๊แดงให้ 027
อันนี้คนละแดง
อ๋อ
คนละ
คนละ
อืม
แดงได้นี่
แดง
อันนี้บ่
027
อัน
แม่นแดง
เป็นเลขชอบเนาะ
นั้นเลขมักเลขชอบ
แดงขอนแก่น
อืม
อ๋อแดงขอนแก่นอันตัวเนี้ย
บ่อันนี้ เขียนแดงอันนี้นะแม่แดงสมเด็จนะแม่
เพราะว่าตอนนั้นบ่ทันได้ไปขอแล้วก็บ่ทันได้ฝัน
น้องไผ่บุญธรรมเขียนแบบอยู่แดงน้อง
จ้าที่มานั่นบ่ทันได้ฝัน
เพราะว่าเรามาขอ
บ่ทันได้ได้ว่าอันนี้
อืมแม่นค่ะ
ก็ได้ว่าเลขชอบ ศูนย์สองเจ็ดเนี่ย
เป็นแนวทางเด้อค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
FC เพราะว่าเจ๊แดงเพิ่นก็เอาตามส่วนมากสิเอาแต่เลขเจ้าของเด้อเจละว่า
ฮะ
เลขผู้อื่นก็บ่ค่อยเอาแม่นบ่ค่ะเจ๊
บ่ บ่
ฝันสองคืนนี่ฝันดีจั่งใดเจ๊แดง หลังจากที่ไปขอเพิ่น
ฝันเกี่ยวกับวัดคนหลายกิน ผู้เฒ่าผู้โถไปกิน
อืม
กันอยู่วัด
อืม
คือจั่งมีบุญมีหยังนี่นะ
มี ค่ะ เป็นคนหลายคือเก่า
ก็คืองวดก่อนที่ว่าให้ห้าแปดเนี่ยก็ฝันเห็นวัดจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
จ้ะ
คนกินคนหยังหลายพวกผู้ทงผู้เฒ่านะไปกินกันคือจั่งมีงานมีบุญมีหยัง
อืม อืม
ค่ะ
ก็ได้ขอเพิ่น เพิ่นก็ได้ให้นี่ล่ะ แปดห้าสาม
853
จ้า
อันนี้ล่าสุดเนาะเจแดงเนาะ
คันว่าห้าแปดออกไปแล้วบ่เอาก็เอาแต่แปดห้า
ค่ะ
จ้ะ เอาตัวกลับแปดห้า
เนาะ ก็ตัด ตัดสามตัวนั้นนำเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ ไปกลับนำค่ะ FC เพราะว่าเพิ่นไปขอมาแล้วได้จั่งซี้
จ้ะ ไปกลับ
แล้วก็นำมาเสี่ยงในความฝันเนาะค่ะ
จ้ะ
ก็ฝันดีอยู่ค่ะ ฝันสองคืนติด
จ้ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขมากของเจแดงเนาะครับเนาะ
อันที่ว่า อันที่แรกน่ะเนาะ
ศูนย์สองเจ็ด
ค่ะ
ครับให้ FC เพื่อนแคปหน้าจอนะครับ
โชว์อยู่บ่
เพราะว่าอันนี้เป็นเลขชอบนะครับบอกเกี่ยวกับความฝันของเจแดงนะครับ
จ้ะ ไป
ค่ะ
อันนี้ศูนย์สองเจ็ดนะครับให้ตัดวินวินสองตัวนะครับ
พยายาม
มันเป็นจั่งใดก็เจ๊งวดนี้เว้าใหม่ก็ดูค่ะ
ฝันเกี่ยวกับวัดสองคืน
โอเคแล้วจะเอาความฝันนะ
ก็ไปขอเพิ่นอยู่วัดนั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นให้มาแปดห้าสาม
แปดห้าสาม
อ่า ข้อยว่า เอ้า งวดก่อนคือให้ห้าแปด งวดนี้คือมาให้แปดห้าสาม
อืม อืม
ข้อยว่ามันหวยตัวเก่าเนาะ ข้อยก็ว่ามันสิออกตัวเก่าบ่ข้อยว่า
ค่ะ
แต่ข้อยก็จับลอตเตอรี่ไว้สี่ใบ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง แต่บ่ได้เอาห้าแปด เอาแต่แปดห้า
บ่
เพราะว่ามันสิเข้า หวยสิออกตัวเก่า
เพราะว่า
งวดนี้
สิถูกหวยอีกอยู่งวดนี้
แม่นเพราะว่าหลังจากไปขอแล้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันดี
อืม ฝันดีสองคืน
ค่ะ
ฝันการกินการหยังคนหลายหลาย ผู้เฒ่าผู้หยังหั้นนะ กินนำกัน
อยู่ใส่ครับอยู่วัดได้บ่
ถ้าฝัน
อยู่วัด
ถ้าฝันลักษณะนี้นี่คือความมั่นใจสิสูงแม่นบ่คะเจ๊
อ่าว่าหวยมันสิเข้าหั้นนะ คันฝัน
คือเทื่อก่อนแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ ฝันจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ ฝันจั่งซี้เจ๊แดงเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจนะคะ FC ว่าหวยมันสิเข้านะคะ พี่น้อง อ่ะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์จ้า FC ตอนนี้เราไลฟ์สดนะคะ ทางเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ แล้วก็เอ่อเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ แฟนเพจแฟนช่องแล้วก็ YouTube นะคะ
ย้ำไหมคุณอาจีแดงความฝัน
ทางเพจด้วยนะคะพี่น้อง
ฝัน
ครับ
ย้ำความฝัน
ครับ
บ่เอาตัวเลขเลยบ่หรือย้ำ
ย้ำตัวเลขน่ะค่ะ
ตัวเลขนะครับ
เราความฝัน
จ้ะความฝันเกี่ยวกับวัดไป
ค่ะ
ครับ
ขอเพิ่นอยู่วัด
ค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นให้ห้าแปด
ครับ
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นให้แปดห้าสาม
แปดห้าสาม
ก็ได้ว่าเอ้าคือให้ตัวเก่าก็ได้ว่ามันสิมาตัวเก่าบ่ข้อยว่า
อืม อื
ข้อยก็ได้ไปจับลอตเตอรี่ไว้สี่ใบละแปดแปดห้านะ
ม แปดหาได้สี่ใบแล้ว
เออเอาสี่ใบ
ปาด
แต่ว่าห้าแปดนี่บ่ได้เอานะแล้วแต่ผู้มัก
ผู้เทือบ่ได้ซื้อหลายปานนี้ได้เนาะ
บ่แต่เก่า
หาสามอีกว่าแล้ววะ
ซื้อแค่ใบเดียว
ซื้อใบเดียว
อ่าเพิ่นตัดอินวินเอาเนาะครับเนาะ
เออ
แปดห้านะคะ FC ซื้อไว้แล้วสี่ใบ
แปดห้า คันอันนั้นตัดก็สิแปดสามห้าสามแค่นั้นนะวะ
ครับ
ถ้าตัดเล่นจะเป็นแปดสามกับห้าสาม
ตัดเอา ห้าสาม
ค่ะ
85 นำ
แปดห้า
อืม มัน มันสิขาดตัวหนึ่งเดะที่เว้า
เตแปดห้าแปดสาม
แปดสามห้าสาม
ห้าสาม
จ้ะ
แปดสามห้าแปดห้าสาม
แสดงว่าที่เจ๊แดงโทรไปหาเจ๊ตังมานี่ก็แสดงว่าอยากเว้าความฝันสู่ฟังแม่นบ่
อยากเว้าอยู่เพราะว่าหาเพื่อมันจะออกอะนะหามันเข้า
ค่ะ ปกติส่วนมากตัวเลขของเจ๊แดงนะพี่น้องแบบว่า สมมติว่าเฮาไอ้ถ่ายคลิปต้นๆไปเนาะ
จ้ะ
ต้นวีคไป บางเทื่อมันอาจจะบ่ออก แต่ว่าพอมาท้ายๆนี่
อ่า ออกบ่ออก อ่าท้ายๆ
ข่อยมักพลาดตอนท้ายนี่ล่ะ
อ่านั่นล่ะก่อนหวยสิออกมื้อหนึ่งจั่งซี้นะ
อันนี้คือมาตอนท้ายเด้ ค่ะ
แม่นเจ๊จะฝันดี
จ้ะ
บัดนี้เป็นจั่งใดเจ๊เลขเด็กน้อย
เด็กน้อยแล้วก็ข้อยเบิ่งของเพิ่นอยู่เดะเบิ่งคลิปเพิ่นน่ะก็ตัวเก่าน่ะ
เพิ่น บ่ ตัวเก่า
สองหกน่ะ
อืมแต่
เพิ่นบ่ทันได้ไปรับมาอยู่
แต่ว่าเมื่อกี้ขี่รถไกลอยู่บ่เห็นผู้ใดบ่แม่นเพิ่นไปรับ
ยายเพิ่นเดินมานี่ล่ะว่างหั้นมาซื้อของสงสัยไปรับมา
สงสัยไปเด้อบ่เห็นมอไซค์
ยายเพิ่นก็ว่าให้สองหกหั้นล่ะเพิ่นว่า
อ
อ๋อเด็ก
หก
ืม
บอก
สองหรือหกสองหกหก
26
เพิ่นเว้าสู่ฟังบ่อั่นเจ๊แดง
สอง
เพิ่นมาเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่บ่
เพิ่นเว้าอยู่มันให้แล้วเด้อเพิ่นว่า อั่น
เพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นว่าจั่งใด
หกสอง สองหก หกสองสองหกเพิ่นว่า
อ๋อเจ้าถามเพิ่นอยู่แม่นบ่ค่ะ
อ่า เพิ่นมาซื้อน้ำแข็ง
คือเพิ่นแวะไปบอกอยู่
อืม
ข้อยสิไปรับแล้วข้อยสิไปรับหลานข้อยมันโทรมาเพิ่นว่าทางพู้น
ร้านเนื้อแล้วเนาะ
ค่ะ
โทรมาให้ไปรับ
อืม
อืม
แต่บ่ทันได้ไปมั้งนั้นยังเห็นเลาเดินอยู่แถวนี้อยู่
ค่ะ
ไปแล้วครับเมื่อกี้เฮ็ดล็อกบาน
แต่
เออ ไปแล้วข้อยไปรับแล้ว
ผมผ่านมาแล้ว
เอ่อส่วนมากนี่คือ ถ้าแม่นน้องภูผามาก็จะแวะมาซื้อขนมร้านเจ๊เนาะ
เออซื้อมาขนมนี่ล่ะ
เพิ่นหักสิบอกตลอดเด้เนาะเจ๊เจ้าถาม
บอกบอก
ค่ะ
ถามเพิ่นมันก็บอก
อื
อันนี้เจอแต่ยายเพิ่นก็ว่าสองหกหกสองของผู้ฟ้า
ครับอันนี้เป็นเลขน้องผู้ผามาบอกเจ
จ้ะ
จ้ะ
แดงครับ
จ้ะ
แต่สำหรับแนวทางสองตัวเจแดงให้วงกลมตัวใดเนี่ยที่ความฝันของเจแดง
แปดห้าแปดห้า
แปดหาแล้วครับน้อง
จ้ะ มักแปดห้า
มักแปดหาซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่
จ้ะ
เรียบร้อยจัดไว้แล้ว
เบิ่งอยู่เดี๋ยวจะมาให้เบิ่ง
จักล้านครับ
หึ
บ่บ่เป็นหยังหรอกครับ
เบิ่งบ่สี่ใบ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โอ้สี่ใบเลยวะครับ
ค่ะ
เออ แต่เก่าเล่นใบเดียวเด้อเจ้าห้าแปดจังว่ามันบ่ได้
หกสี่ยี่สิบสี่
เจ๊
อายี่สิบ
หลาย่
ข้อมูลเพิ่มเติม
สี่ล้าน
เจ๊แดงเลาเป็นคนมักน้อยเดะค่ะ แต่
บ่
แต่เทื่อนี้เลาเอาสี่ใบ
เออแต่บ่เคยเอาสี่ใบ
ครับ
แต่เก่าสิเอาใบเดียวห้าแปดก็ได้แต่ห้าแปด
อ่ะ FC เป็นล่อนะครับ เป็นความฝันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเลขมากของเจแดงกับไอ้เบิ้งเด้อครับเด้อศูนย์สองเจ็ดนะครับ
จ้าเป็นความฝัน
อันนี้เป็นความฝันล่าสุดนะครับ
อ่าความฝันล่าสุด
ค่ะ
ครับ เพราะว่า
ความฝัน
เจแดงเพิ่นได้โชคได้ลาภกับความฝันนะครับ ฝันเกี่ยวกับวัดบ่เคยพลาดนะครับอ่ะกับพิจารณาเอานะครับ เจแดงหันมาทางอีกนิดนึงนะครับเอาชัดเจนนะครับแปดห้าสามนะครับแปดห้าสามสำหรับแนวทางสามตัวนะครับสำหรับแนวทางสองตัวนะครับกับตัดวินวินนะเด้อครับเด้อเพราะว่าเจแดงเพิ่นจัดไปแปดห้านะครับสี่ใบนะครับยี่สิบสี่ล้านนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นโค้งสุดท้ายของเจ๊แดงนะครับ
FC อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของเจ๊แดงนะคะ หลังจากที่ได้ไปขอนะคะ โชคลาภที่วัดแล้วก็กลับมาแล้วก็ฝันดีนะคะ อันนี้ก็ขอให้ FC นำไปพิจารณาเป็นแนวทางค่ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ในรัฐบาลไทยวันที่ 1 ตุลาคม 68 ค่ะ ย้ำนะคะ FC อันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้โชคดีปังๆ ค่ะ